กรมการปกครองส่งหนังสือด่วนที่สุดแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด 7 จังหวัดชายแดนไทย-กัมพูชายึด 4 แนว ปฏิบัติดูแลความปลอดภัยประชาชน 4 มิถุนายน 2568 นายไชยวัฒน์ จุนถิระพงศ์อธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัด 7 จังหวัดประกอบด้วยตราด จันทบุรี สระแก้ว อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ กำชับแนวทางการปฏิบัติงานในสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชา กรณีเกิดเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาบริเวณชายแดนช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ด่านชายแดนไทย-กัมพูชาและพื้นที่อื่นต้องเพิ่มมาตรการป้องกันและระมัดระวังเหตุลุกลามมากยิ่งขึ้น โดยเน้นย้ำแนวทางปฏิบัติเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ดังนี้ 1. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านดำเนินการตามภารกิจการดูแลความมั่นคงภายในให้ความสำคัญสูงสุดกับการดูแลความปลอดภัยของประชาชนโดยประเมินสถานการณ์จำนวนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงชี้แจงแผนอพยพประชาชนกำหนดจุดรวมพลและจุดพักพิงในพื้นที่ปลอดภัยตลอดจนการดูแลประชาชนในจุดพักพิงให้ทุกขั้นตอนปฏิบัติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมปรับปรุงแผนเผชิญเหตุกำหนดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่เตรียมกำลังพลให้มีความพร้อมปฏิบัติการดูแลความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนสนับสนุนหน่วยทหารในการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ 2. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บัญชาการอาสารักษาดินแดนจังหวัดสั่งการเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเตรียมความพร้อมกำลังพลเพื่อปฏิบัติงานในยามฉุกเฉินตรวจสอบพื้นที่ล่อแหลมสนับสนุนการเฝ้าตรวจและจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนหากเกิดภาวะไม่ปกติให้ปฏิบัติตามแนวทางในแผนรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนและพิทักษ์พื้นที่เขตหลังประกอบแผนสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนปฏิบัติภารกิจประจำปีพุทธศักราช 2568 3. ประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงสถานการณ์และแจ้งข่าวสารทางราชการให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกและสามารถปฏิบัติตนได้เมื่อเกิดสถานการณ์ 4. กรณีเกิดสถานการณ์ความไม่สงบอันส่งผลต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ให้จังหวัดรายงานสถานการณ์ให้กรมการปกครองทราบในวาระแรกโดยเร็วที่สุดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย